เข้าไปพังพิธีสู่ขอจะเผา
คืนนี้ห้ามพลาดกับลูกทุ่งหนุ่มขาร็อกเพชรสหรัฐที่จะมาเล่าถึงประสบการณ์เกี่ยวกับแฟนเพลงสุดขนลุกขณะที่พี่มัมยังต้องอึ้ง
เราไปเชื่อเรื่องพวกนี้เรื่องว่ามันจะแช่งได้เหรอ
คือเราเคยไปเล่นคอนเสิร์ตให้กับแฟนคลับเพราะว่าก่อนที่เขาจะตายเนี่ย เสียชีวิตเนี่ยเขาก็บอกญาติเขาไว้ว่าเขาอยากให้เพชรสหรัฐเนี่ยมาร้องเพลงในงานศพของเขา พูดจากนั้นไปก็ น่าจะประมาณไม่ถึงเดือนนะครับเกิดอุบัติเหตุ หน้านี่แบบโอ้โหผมแบบเขาส่งรูปให้ดูปุ๊บเนี่ยไม่ต่างอะไรกับหน้าพี่
ต่อด้วยความอร่อยจากตลกสุดกวนคุณจักรบุ๋มเชิญยิ้มที่นำจิ้มจุ่มสูตรเด็ดมาฝากคุณผู้ชม
จักกระบุ๋มจุ่มหม้อแม่
ครับผมเป็นจิ้มจุ่มแนวอีสานครับผม
แล้วงานเงินไม่ค่อยมีเหรอช่วงนี้
เลียนแบบคนหนึ่งที่เขาเคยทำธุรกิจเขาก็มีงานเงินเยอะด้วยแต่เขาเจ๊ง
ร้านลาบใช่ไหม
ร้านลาบยโส
ไอ้มัมไอ้มัมไอ้มัม
ใช่
ไอ้มัมไอ้มัม
ใช่ใช่
ถ้าเปรียบเทียบตลาดนี่ต้องเป็นตลาดเท่งนะตลาดเท่งอยู่นครนายก
เมื่อวานโอ้โหตลาดเขาคนแตกตื่น
เฮ้ยคนเยอะเหรอ
ทหารลง
ทหารไปกินขนมจีนได้มาลาดิ
จับแรงงานต่างด้าว
โอ้ยจับที่อื่น
ในตลาดเลยล่ะ
กูช่วยได้เท่านี้แหละเท่งไง
ปิดท้ายด้วยการแรปกันอย่างดุเดือดของคู่รักคู่แรปจากรายการ The Rapper
ให้แรปด้วยกันเนี่ยตอนเนี้ยแรปกันสดๆเป็นเรื่องของเราสองคนเนี่ยได้ไหม
ได้สบาย
พอกันทีสำหรับยุคเบียร์ทาสวันนี้ผัวอย่างเราจะมาประกาศเอกราช
หนูเลี้ยงพี่ด้วยข้าวแต่พี่ดันไม่เชื่องหรือว่าอยากกินหญ้าแล้วไปเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องวะ
Super Mum ครับช่วงซุปเปอร์แฟนครับมาอีกแล้วครับเขามาบ่อยๆครับ แต่เขาบอกเขามีเพลงใหม่มา ชื่อเหมือนผมครับแต่ไม่ใช่เพชรไทยเขาคือเพชรสหรัฐ
น้องๆทุกคนโยกได้นะครับทุกคนครับผม ไปไปไป ใจคนเราวันที่เขาเคลียร์ทิ้งใครจะจิ้มได้โปรดบอกฉันที มีแค่ใจที่รักเขามาหลายปีเจ็บอีหลีมีแต่กินน้ำตา เขาไม่รู้หรอกว่ารักนั้นมีค่าจึงมอบแค่หยดน้ำตาให้มาจำทำได้เพียงแหลกให้เมาเมาเมาให้ลืมเขาผู้บ่าวที่ทิ้งไป เมาจนเซก็ย้อนอายมันหลายใจคือเหตุใดหัวใจเจ้ามีบ่ เปิดเพลงอกหักดังๆแล้วสาดดีกรีลงคอคือจบง่ายแท้พอ โอ้ยบ่เข้าใจ นั่งอยู่ศาลาพร้อมกับหมาตัวหนึ่งทำซึ้งพร้อมกับดื่มเบียร์ลงคอ ให้บ่ฮักก็สร้างก็สร้างแม่มันทอมือนี้ขอเมาให้พอ พอให้ลืมเขา ที่เป็นคนเมาเพราะเจ้านอกใจหากสิตายก็ไปน้ำเขากินยาแทนเขามาหลายปี บ่ฮักก็บอกบ่ฮักอย่าให้ความหวังแล้วนี้เสียหลักเสียหาดีกรี มีแฟนหลายใจ ศาลาคนเมาชาวบ้านตั้งไหคือคิงลายเมื่อใจมันหาวโซเมาให้ลืมผู้บ่าวที่เขานอกใจ ขันมาเขาหลายใส่หัวไปโลดแค่เป็นโสดของบ้าถึงตายคืนนี้เอายาวกันไป แหล่งพักใจ คือศาลาคนเมา นั่งอยู่ศาลาพร้อมกับหมาตัวหนึ่งทำซึ้งพร้อมกับดื่มเบียร์ลงคอ ให้บ่ฮักก็สร้างก็สร้างแม่มันทอมือนี้ขอเมาให้พอ พอให้ลืมเขา ที่เป็นคนเมาเพราะเจ้านอกใจหากสิตายก็ไปน้ำเขากินยาแทนเขามาหลายปี บ่ฮักก็บอกบ่ฮักอย่าให้ความหวังแล้วนี้เสียหลักเสียหาดีกรี มีแฟนหลายใจ ศาลาคนเมาชาวบ้านตั้งไหคือคิงลายเมื่อใจมันหาวโซเมาให้ลืมผู้บ่าวที่เขานอกใจ กันมาเขาหลายใส่หัวไปรอดแค่เป็นโสดคงบ่ถึงตายคืนนี้เอายาวกันไป แหล่งพักใจ คือศาลาคนเมา ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ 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 มาใหม่
เอาเพลงใหม่มาพี่โปรโมทใช่ครับผม
เอาเพลงใหม่มา เมื่อกี้เพลงอะไรครับเมื่อกี้
เมื่อกี้เพลงศาลาคนเมาครับ
ศาลาคนเมา
กลับมาไม่เจอแล้วแป๊บเดียวได้ไปร้อยไหมมาสักแบบโอ้ยเลียวเลยครับ
ครับ ครับไม่ได้ร้อยไหมครับ โหนกมันกามออกครับ นี่น้องเขามองเห็นป่ะเนี่ยมันบังลูกโลกป่ะ ถ้าบังมานั่งนี่ก็ได้มานั่งนี่เลยมา มาเลยมานี่เลยมานี่เลยมาเลยมาเลยมาทั้งหมดเลยมา
เชิญครับ
จะได้ชัดๆเลย เนี่ย เหมือนไม่ได้มาดูรายการเหมือนมาดูหมูดูหมา หายากนะเล่นต่อหน้าเจ้าวาดเนี่ย
เข้าหลังเข้าหลัง
หลวงพ่อเคยเจอคุณเพชรไหมอยากถามเลยเพชรถามเลยนะผมจะไม่ถามเลยนะ
ให้ผมถามเลยใช่ไหม
ครับ งั้น นมัสการถามได้เลยครับ
ถามว่าตอนนี้พี่เพชรงานเยอะไหมครับ
เอาต่อเข้าไป
ก็โอเคครับก็ไปเรื่อยครับ ก็
ไปเรื่อย
เยอะครับเยอะก็พอถือว่า
เยอะพอได้อยู่ได้นะเรื่องส่วนตัวถามได้หมดแหละ
งั้นส่วนตัวนะครับพี่เพชรเคยไปเที่ยวเชียงรายกับพี่หม่ำไหมครับ
ก็
อาจารย์สอนอะไรครับเนี่ย
สอนสุขาภาระครับ
เหรอ
ครับผม
เราสอนธรรมะไหมด้วยหัวของเรา อาจารย์จบที่ไหนมาเนี่ย
จบที่พละอุดรครับ
พระอุดร
เอ้ยคนอีสานเหรอครับ
ครับผม
อุ้ย
ว้ายไง แล้วก็ไม่บอกในทีแรกไม่เอาแล้ว ทำไมไม่ได้เกิดในกรุงเทพอ่ะนี่เกิดอยู่ห้วยขวางเนี่ย
อุดรมีห้างไหมครับห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆมีไหม
อุ้ยน่าเที่ยวเลยครับผม
ไม่ถามว่ามีห้างไหมไม่ได้ถามว่ามี
มีครับ
นี่ห้างไว้ยิงกระรอกอ่ะ
ห้างหนู
อาจารย์ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อตั้มครับ
ตั้มนะชื่อจริงอ่ะ
ธนากรครับ
ธนากร
นั่งอยู่นึกว่านักข่าว จะ
เนชั่น
คอนเนชั่น
ครับท่านผู้ชมครับ
พี่ขออนุญาตพูดเรื่องเพลงถามเรื่องเพลง
เรื่องเพลงเหรอครับ
ครับ
ผมก็ถามไปแล้วไงเมื่อกี้เนี่ย ถามไปแล้วไง อารมณ์เลยนะ
ศาลาคนเมาครับ
ศาลาคนเมา
ครับ จบแล้วเหรอครับ
จบแล้วจบเรียบร้อยหมดแล้วจบหมดแล้ว แล้วอีกเพลงหนึ่งหลังสุดจะมีเพลงอะไรมาร้องเนี่ย
ชื่อเพลงว่าวันแช่งแห่งชาติครับ
วันแช่งแห่งชาติ
ใช่ครับ
อ่ะ
ครับ
เวลาแต่งนี่เราแต่งมาจากอะไรมันนึกได้แล้วก็แต่งหรือว่าได้จากคำพูดจากเราเห็น
แต่งทุกอย่างครับยกเว้นแต่งเมีย
แต่งไม่จะไปแต่งเลยใช่ดูกันให้ดีไม่ใช่พอแต่งแล้วก็ กูเมื่อยกูอายแทนไม่ใช่ไม่ได้ วันแช่งแห่งชาติ
ครับ
ไปได้มาจากไหน
ก็จริงๆผมนึกถึงเมื่อสมัยก่อนชอบผู้หญิงคนหนึ่งมากแล้วก็เหมือนมีการคบซ้อนอยู่คบอีกคนนึงคบซ้อนแล้วก็มาคบตะเขียบด้วย
แล้วเขาเลยจับได้ใช่ไหมเขาเลยจับได้ถามดู เขาเลยจับได้
เสีย
เขาเลยจับได้ก็ได้เอ้ยเดี๋ยวมาเนี่ยเขาเลยจับได้แล้วจับได้ก็เอ้ยตกใจนะ คาหนังคาเขาครับ
พาเขา
แล้วเราไปแต่งพวกดันแช่งแห่งชาติอย่างเงี้ย
ครับ
เราเชื่อเรื่องพวกนี้เรื่องว่ามันจะแช่งได้เหรอ
ก็มีเชื่ออยู่เพราะว่าจริงๆแล้วผมเชื่อเรื่องไสยศาสตร์อยู่นิดนึงเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยคือเราเคยไปเล่นคอนเสิร์ตให้กับแฟนคลับเพราะว่า จริงๆแล้วแฟนคลับคนนี้ไม่รู้จักกันเลยครับคือก่อนที่เขาจะตายเนี่ย เสียชีวิตเนี่ยเขาก็บอกญาติเขาไว้ว่าเหมือนพูดหยอกกันเล่นนะครับว่าถ้าเกิดว่าถ้าเขาตายเนี่ยคือเขาอยากให้เพชรสหรัฐเนี่ยมาร้องเพลงในงานศพของเขา
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นพอน่าจะประมาณไม่ถึงเดือนนะครับ
เหรอ เขาเสีย
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
อ้าว
คนนี้ก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
คุณผู้ชมครับทำเอาพี่หม่ำของเราถึงกับขนหัวลุกเลยทีเดียวและเรื่องราวสุดลี้ลับนี้จะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาหลอนกันต่อสักครู่เดียว